ค่ะอุปกรณ์ตอนกิ่งของเรานะคะ ตอนนี้เรามี ตุ้มนะคะ เรียกว่าตุ้มตอนที่เราทำไว้แล้วเป็นขุยมะพร้าวผสมพิสมอสนะคะในอัตราส่วน1:1นะคะแล้วก็มีเชือกหรือปอฟางนี่ค่ะ แล้วก็กรรไกรไว้คว้านกิ่งนะคะแล้วแต่คนถนัดเลยนะคะ ใครถนัดใช้แบบไหน แล้วก็เรามีน้ำยาเร่งรากนะคะ ที่เราผสมไว้เป็นสูตรของเรานะคะ แล้วแต่ว่าใครจะ ใช้อะไรนะคะ บางคนก็ใช้กะปิ บางคนก็ใช้ M100 นะคะ วันนี้เราจะตอนกิ่งสายพันธุ์อิลักกี้นะคะ เป็นได้ทั้งต้นทำผลทานผลได้ แล้วก็กิ่ง ก็สามารถเอาไปทำเป็นตอได้ด้วยนะคะ เพราะว่าระบบรากที่แข็งแรงและดีมากนะคะ ตรงนี้เราก็ตอนไว้แล้วบางส่วนนะคะ เนี่ยค่ะลำต้นใหญ่มากเลยเมื่อเทียบกับมือนะคะ นี่ปลูกก็ ประมาณปีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะเลือกกิ่งที่แบบว่า มีตาถี่ๆหน่อยนะคะ หรือว่าสีแก่ๆเลย ประมาณสีออกน้ำตาลเลยนะคะ ถ้าเป็นกิ่งอ่อนๆ สีเขียวอ่อนอย่างนี้ก็จะเรียกว่ากิ่งอ่อนนะคะ แบบนี้ แต่ถ้า กิ่งที่แก่เลยก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะเลือกข้อตาที่ถี่ๆ อย่างนี้เราก็จะเลือกตรงกิ่งนี้นะคะ แล้วก็จะทำการแบบคว้านไว้นะคะ คว้านช่วงใต้ตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรากมันจะออก ช่วงบริเวณตา ช่วงบริเวณตาอย่างนี้เนี่ยค่ะ ตุ่มขาวๆพวกนี้คือตุ่มราก เมื่อคว้านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คว้านเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำยาเร่งรากค่ะ ทา บางท่านอาจจะคว้านเดี๋ยวนั้นแล้วก็ตอนหุ้มตุ้มเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะคว้านทิ้งไว้ก่อน1วัน2วันหรือ1สัปดาห์ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบไหนนะคะ ทาน้ำยาเร่งรากเสร็จก็รอให้แห้งนะคะ รอแห้งก่อน แล้วเราก็มาเตรียม ตุ้มตอนกัน ตุ้มตอนก็ สมมติว่านี่ผ่าไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะยากหน่อยเนาะ เดี๋ยวขอ พอสไว้ วิธีการหุ้มตุ้มก็คือจะหุ้มบริเวณนี้นะคะ บริเวณเหนือรอยคว้านขึ้นมา กิ่งการตอนกิ่งมะเดื่อฝรั่งนะคะ ไม่หุ้มตุ้ม ทับรอยคว้านตรงกลางแบบนี้เหมือนพืชทั่วไปนะคะ เช่นมะนาว นะคะ เพราะว่ารากจริงๆแล้วจะเกิด ตรงนี้ค่ะ เหนือรอยคว้านขึ้นมานะคะ ที่มันเป็นตุ่มตา ข้อตาข้อยอดต่างๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาตุ้มตอนไปหุ้มตรงกลางนะคะ ไม่เหมือนพืชตัวอื่นนะคะมะเดื่อฝรั่ง เดี๋ยวจะ หุ้มให้ดู เพราะว่าทำมือเดียวไม่ได้นะคะ แป๊บนึงค่ะ สักครู่ค่ะ นี่นะคะคือตุ้มที่เราหุ้มไปแล้วนะคะ ก็ยังจะเห็นนะคะว่าตรงนี้นะคะ มันคือรอยควั่นที่เราควั่นไว้นะคะ เราหุ้มตุ้มเหนือรอยควั่นกันนะคะ ไม่ใช่หุ้มตุ้ม ไม่ใช่หุ้มตุ้มตอนทับรอยควั่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ มีฟอยล์นะคะ หรือว่า ใครจะใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษขาวเอกสารที่เราไม่ใช้แล้ว หรือว่าจะเป็นพวกถุงดำหรือถุงฟอยล์ถุงอะไรก็ได้นะคะที่ช่วยพรางแสงนะคะ เดี๋ยวพอส ค่ะ เมื่อเราหุ้มฟอยล์แล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ จะ ปิดมัด หัวรวบหัวรวบท้ายนะคะ ให้แน่น ถามว่าทำไมต้องใช้ฟอยล์หรือว่าวัสดุอื่นในการหุ้มตุ้มด้วยนะคะทำไมไม่วางตอนทิ้งไว้แบบนี้เลย ไม่ต้องไปหุ้มอะไร แล้วแต่เลยนะคะ บางท่านก็ใช้ตัวใบมะเดื่อฝรั่งเองนี่แหละค่ะในการ มาห่อหุ้มตุ้มตอนอีกทีนะคะ ทำไมต้องห่อเพราะว่า ข้อแรกก็คือช่วย บางพรางแสงแดดที่จะส่องมาที่ตุ้มนะคะ ไม่ให้เกิดความร้อนจนเกินไปนะคะ เวลาที่รากงอกออกมามันก็จะได้ไม่ร้อนไม่ลวกรากนะเนาะ แล้วก็ช่วยอย่างถ้าสมมติว่าใช้ฟอยล์ก็คือช่วยควบคุมอุณหภูมิให้มันอยู่แค่นี้ มันก็จะไม่ร้อนไปกว่านี้ ช่วงที่ร้อนนะคะ หรือช่วงที่เย็นก็เย็นก็ดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ช่วยเรื่อง การกันน้ำฝนหรือแม้แต่น้ำต่างๆค่ะ เช่นการรดน้ำอย่างนี้ จะมาโดนตุ้มนะคะพอเวลาที่น้ำฝนเข้าตุ้ม มันก็จะแฉะเนาะแฉะเน่า พาให้รากเน่า ในที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าโดยประมาณที่เราตอนกิ่งกันไว้แล้วก็ ประมาณ20 วัน 25 วัน หรือไม่ก็1เดือนนะคะ โดยประมาณก็รากก็จะเริ่มงอกออกมา ครึ่งตุ้มบ้างเต็มตุ้มบ้างนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่สภาพอากาศเนาะแล้วก็แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละท่านนะคะ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคนึงนะคะ ที่เอามา แนะนำเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ไม่ได้ว่าบอกว่าสูตรของเราดีอย่างไรแค่เป็นหนึ่งวิธีหนึ่งเทคนิค ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันเฉยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวมีอัปเดตเรื่องเวลารากงอกก็จะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ